เอาซูมมานี่แม่
<laughs>
เฮ้ยเมื่อนั่นเพื่อ
เอาเมียนี้
นี่มันต้องนี้ สาวปานเช้านี้
อ่า
รีอาสักแก้วไม่จ้านั่นแหละ
แก้วแก้ว เอาขอบตาด้วยไหม
ไม่ขอตาก็ได้หนังหนังตามันจะเหี่ยว
ต้องบอกว่าสาวปานนี่ค่าคอมมิชชั่นเรียนี่แบบสม่ำเสมอมากเลยนะนะดูวิธีการทำงานของคนที่เขาเขาสม่ำเสมอแล้วก็
อืม
มีความตั้งใจนะ
อืม
นะครับสาวปานนี่ ไม่ขาด สามถึงสี่พัน ต่อรอบนะ
บางแมทเกือบหมื่น
นะครับคือถ้ารวมกันหนึ่งเดือนเนี่ยถึงหมื่น
ใช่
นะครับ สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน จะเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นี่คือวิธีการทำงานที่สาวปานสาวปานทำนะ ก็คือมีการโพสต์ โพสต์เอ่อ
ที่ช่องชุมชนนะครับ
ใช่ นะครับโพสต์รูปหา หาหารูปนะครับหาโมเมนต์ซึ่งก็ได้ผลิตภัณฑ์จากลีอานี้แหละ
อืม
นะครับก็อาจจะด้วยวิธีการ เอฟ ซี สั่งซื้อแล้วก็ฝากให้สาวปาน นะครับ
ใช่
นะฝากหนึ่งกล่องบ้างสองกล่องบ้างสาวปานก็เอาสิ่งที่ได้เนี่ยไปทำให้เกิดประโยชน์นอกเหนือจากการรับผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะ นะครับก็รับน้ำใจจาก เอฟ ซี ไปแล้วก็ไป ไปคิด ไป create ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ เพื่อที่จะนำไปสู่การขายผลิตภัณฑ์นะ ซึ่งซึ่งเนี่ยถือว่าเป็นแนวทางที่
ขนาดเป็นผู้ท่าแต่อยากหัว
น่าน่ายกย่องมากๆนะครับ
ครับผม
ไปไม่ได้อยากหัว
อันนี้คือวิธีการขายแบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรนะ
โอเค อืม
โพสให้เห็นว่าเนี่ย
แค่โพสต์
นะเช้านี้ฉันกินกาแฟเลียจบเลย
ใช่ครับแค่โพสต์ตอนนี้เนี่ยมียอดไลค์อยู่ สามร้อยสิบแปดไลค์เลยนะครับ
อ่านี่คือสามร้อยสิบแปดคนที่เห็นว่า เรากำลังทำอะไรอยู่
ใช่
นะเรากำลังทำอะไรอยู่ซึ่ง นะครับในหลายๆท่าน ที่กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะ กาแฟลีอาเนี่ย จะทานดีไหมนะหรืออยากทานไหมรสชาติเป็นยังไงเนี่ยเห็นสาวสาวปานโพสต์ปุ๊บเนี่ย มีแนวโน้มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีกำลังใจที่จะสั่งซื้อไปทานนะ
อ่า
นะครับเพราะว่าคนที่ ให้กำลังใจ นะคนที่เรา กำลังที่จะเขาเรียกอะไร <coughs> อยากสนับสนุน
ครับ
นะครับนะโพสต์แบบนี้เห็นความตั้งใจในการทำงาน นะครับนี่คืองานนะ แม้จะเป็นเพียง คอนเทนต์เล็กๆนะครับในเรื่องของการโพสต์ผลิตภัณฑ์แต่นี่คือการทำงานที่แท้จริงนี่คือการทำงานที่ดีนี่คือตัวอย่างที่ดีที่
ครับ
ถ่ายรูปให้น้อง
พี่ๆยูทูบเบอร์สามารถทำได้
ครับผม
นะครับผม
โอเค
ถ่ายรูปให้น้องทีเนี้ยไปซื้อดอกกุหลาบ
ตัดกลับมาสู่การทำงานที่แท้จริง
<laughs> มึงเป็นอะไรอีกแล้ว เมื่อย เมื่อยทันเด้วะ
ใช่ละดอกกุหลาบมาถือดู
กุหลาบแห้งๆนี่ติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต
ก็มันก็มันขี้เหร่ไงมันก็เลยได้ดอกไม้แบบแห้งไงก็เอาดอกไม้แห้งมา
โอ้โห
เพราะว่ามันขี้เหร่
ขออนุญาตที่ อ้างอิงร้านเนาะไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อย
โอเค อ่ะ
คนอย่างเธอเหมาะกับกุหลาบที่ตายแล้ว
ไม่เห็นดอก ไม่เห็นดอกไม้งองอมัน
เอาไหมเอาไหมขอบทไหมขอบทไหม
คนอย่างเธอ
เอา
โอ้ย คนอย่างเธอ
ตาด้วยตาตาต้องขึ้น
เหมาะกับกุหลาบ แต่เป็นกุหลาบที่ตายแล้วเท่านั้น
เอา
เดี๋ยว
บดเบิดไหม เอาซูมมานี่ไหมซูมไป
บ่ให้เมื่อนั่นดอกเด้อ
เอาเมียหนีแล้ว
พี่สีใหญ่
เมียก็หนีแล้ว
บ่ให้เมื่อนั่นดอกเด้อ
นะวันนี้
เอาหนีเมื่อแล้วมัน
เดี๋ยวตัวเนี่ย
มันย่อกับหัวเลยเดี๋ยวนะ
แม่
<laughs>
โอ้ย
ถ่ายลงปก
เออเอานี้แหละลงปก
แล้วก็ Happy Valentine's Day เลยแค่นี้พ่อจะไปแบบมีคนมาเบิ่งแค่ละ
ว่ามันคนบ่พอบ่อัน
แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องมีอันนั้นมาเยอะ
เอาเอาอวยพร
หน้า
เอฟ ซี หน่อย
หน้าปกอะแค่นี้พอ
อวยพร เอฟซี หน่อย
เหนียวไปเลยเนี่ย ไว้แล้วไว้ไว้พรใช่ไหม
เออวาเลนไทน์เด้
ดวงตาก็หนอ
เนื่องด้วยวันแห่งความรัก ดิฉันในนามของ ชิดปากแปรเอาโมแมนบอก ด้วยในเนื่องในวัน แห่งความรักขอให้พี่ๆทุกท่านพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุข และก็สมหวัง ให้ความรัก เป็นนำทางของชีวิต
อืม
ขอให้มีความสุขขีสุขขังสุขพลังสุขคาลังสุขคารู
โอ้สุขารูด้วย
ให้พี่ๆประสบความสำเร็จทุกๆด้านมีความสุขทุกๆด้านคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา เพราะวันนี้คือเป็นวันแห่งความรักความรักมีอยู่รอบตัวครับ รอบข้าง รอบแอวรอบหน้ารอบหลังนะครับอยู่ที่เรานะครับ จะเลือกเอาความรักดีๆเข้ามาใช้ในชีวิตหรือจะเอาไว้ อะไรนะครับ สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะ คนที่มีคู่ก็ขอให้รักกันยืนยาวนาน ส่วนคนที่ไม่มีคู่ก็ขอให้คนขอให้เจอคู่เร็วๆส่วนคนที่มีขี้ก็วันหนึ่งก็ขอให้เหลือแต่คู่ก็พอ
มันเริ่มไปขึ้นปก
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขึ้นไปเถอะ ชนกับเพื่อน
นะคะ อุดหนุนรีอาด้วยตอนนี้มีโปรเจกต์ใหญ่นะคะ อุดหนุนให้ครบ หนึ่งพัน กล่องนะครับ ตาชิด ก็จะได้บ้านหนึ่งหลังให้น้องต้นอ้อ อีแม่ย้อย อีพ่อก็จะได้บ้านหนึ่งหลังข้างสระบรรยากาศทุ่งนา ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ชิดด้วยนะคะ คนละกล่องก็ยังดีค่ะ คนละกล่องก็ยังดีนะ ฝากด้วยค่ะ ตอนนี้มาดามขออนุญาตไปทำหน้าที่เกษตรกร ดีเด่นแห่งชาติก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ ไปแล้ว ลืมไปค่ะอ้าย
V Plus มิติใหม่ของแอปช้อปปิ้งไทย ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ Empowering People to Live Easier and Better Life V Plus เป็นแอปช้อปปิ้งที่นอกจากจะปลดล็อกผู้คนให้ได้ใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้น และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้ว ยังมาเพื่อตอบโจทย์วิถีชีวิตคนออนไลน์ในยุคปัจจุบัน การช้อปปิ้งที่สะดวก สินค้าหลากหลาย ราคาคุ้มค่า ทั้งผลิตภัณฑ์ด้านการดูแลตนเอง ท่องเที่ยว ไลฟ์สไตล์ และอุปกรณ์ของใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมกับโมเดลส่งเสริมอาชีพ ให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาร่วมธุรกิจภายใต้แผนรายได้ที่ยุติธรรม V Plus มีระบบ Affiliate Program เปิดให้ผู้บริโภคสามารถเข้ามาเป็นนายหน้าโปรโมทแอปพลิเคชัน และสินค้าต่างๆ เพื่อรับค่าคอมมิชชั่นทางการตลาด ศรัทธาคือพลัง ศรัทธาในสิ่งที่กระทำ พัฒนาตนให้เจริญขึ้นสู่ความรุ่งเรือง และแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยจุดยืนที่เข้มแข็งในการตั้งปณิธาน ที่จะสร้างแอปพลิเคชัน อันก่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้คน ทุกภาค ทุกเผ่า ทุกเจเนอเรชัน มีทีมร่วมเดินไปด้วยกัน มีระบบ support การทำงานให้ง่าย และเป็นไปได้ ขยายตลาดได้ทั้งไทย ลาว กัมพูชา พม่า V Plus พร้อมแล้วที่จะสร้างสังคมของการใช้ชีวิตที่สะดวก ง่ายดาย และมีคุณภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น V Plus We Share กิน ช็อป เที่ยว มีรายได้จากไลฟ์สไตล์ของคุณ V Plus We Share